นะครับตามติดมาด้วย P and P เดี๋ยวจะมีให้น้องฟางมาไลฟ์สดแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่า Export Fashion นะครับราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณลูกค้าของชุดเด็ก ชุดเด็ก P and P คุณลูกค้าที่โปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไปเลยนี่ P and P Export Fashion เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าเสื้อผ้าคุณน้องคุณหนูเยอะแยะมากมายแขนสั้นแขนยาวกระโปรงเกงขายาวเกงขาสั้นนี่น้องหนูจะเลือกแบบไหนบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับที่โปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนตรงนี้คุณลูกค้านะครับอยู่กับเราถึงวันที่สิบห้าใช่ไหมสิบห้าเท่าเท่ากันคุณลูกค้าเท่ากับเดวิโจนคุณลูกค้านะเรียนเชิญกันได้คุณลูกค้ามามารีบเร่งเร็วไวนะนี่นี่นี่โอ้ โอ้ยนานคนมีลูกครับมาเถอะมาเถอะนี่เสื้อผ้าตัวละร้อยเองมาเถอะมาเถอะคนมีลูกทั้งหลายนี่นี่นี่การแต่งตัวจะเป็นประมาณนี้คุณลูกค้านะครับนี่อ่ะของ Export Fashion นะครับอยู่ตรงบันไดเลื่อนคุณลูกค้ามาก็เจอได้เลยนะครับกับผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าราคาถูกสุดถูกสุดเสื้อผ้าเด็กถูกจริงๆถูกจังๆถูกแบบไม่ยั้งนี่เห็นไหม <laughs> ผมก็จะประมาณนี้คุณลูกค้านะความสุขของผมความสุขของผม <laughs> อ่าเดี๋ยวจะมี Live สดให้น้องฟาง Live อีกทีหนึ่งนะครับกับ P and P Export Fashion นะคุณลูกค้าเราก็จะมาลดราคากันนะครับที่ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบแค่นั้นเองคุณลูกค้า ถูกจริงๆนะถูกมากมายเลยหนึ่งร้อยบาทก็เยอะแยะเลยคุณลูกค้านะครับนี่นะ มาเลยจ้ามาเลยชุดเด็กชุดเด็กเด็กเล็กเด็กโตก็โอเคคุณลูกค้ามีเด็กโตด้วยมีเด็กโตด้วย นะนะเด็กเล็กก็มีเด็กโตก็มีนะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เรียนเชิญกันได้นี่ชุดเด็กตรงนี้มีเยอะนะอันนี้อันนี้อันนี้เด็กโตขึ้นมาหน่อยนะครับคุณลูกค้าส่วนเด็กเล็กอยู่ฝั่งนู้นเด็กเล็กอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้คืออ่าแบบไหลรวมของอ่าโปรโมชั่นสองบันไดเลื่อนนะคุณลูกค้านะอู้สวยจังเลยอ่ะสีชมพูเนี่ยสีชมพูเนี่ย อืม สวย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  อันนี้ตามโอ้โหตามมาดิอันนี้ฝั่งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าถูกไหมถูกจริงๆ ถูกจริงๆถูกจริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้โหผมจะย้ำทำไมเนี่ยก็เพราะมันถูกไงเลยย้ำใช่ไหม <laughs> อ่ามาที่โปรโมชั่นสองบันไดเลื่อนกันได้เลยนะครับกับ พี พี Export Fashion นะครับนะแล้วก็มาฝั่งนี้ชุดชั้นในคุณลูกค้าชุดชั้นในนะครับก็สามตัวหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าก็ยังจัดรายการที่โปรโมชั่นสองบันไดเลื่อนกันอยู่นะครับสามตัวหนึ่งร้อยบาทสอบถามพนักงานขายกันได้เลยกับชุดชั้นในราคาสุดพิเศษราคาถูกๆนะครับแล้วก็ชุดเด็กฝั่งนี้นะครับคุณลูกค้าอันนี้คือเด็กอ่อนละ เด็กอ่อนแล้วก็เด็กโตขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็ชุดช่วงนี้จะมีมหกรรมชุดเด็กจัดรายการกันบ่อยคุณลูกค้าเสื้อผ้าเด็กตัวละสามสิบเก้าบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้านะครับ นี่ แบบนี้เลย อ่ะผมแพลนให้ดูเลยคุณลูกค้าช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 ้า แบบนี้นะแบบนี้นะนี่ช้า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 ได้พลาเล่มงามด้วย <laughs> นี่ช้าช้าได้พลาเล่มงามบอกเลย ตัวละสามสิบเก้าบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าตัวละสามสิบเก้าบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทนะ ช้าๆเพื่อความสวยงามของคุณลูกค้านะ ช้าๆโอ้โหน่ารักจังเลยคิดถึงปันจังจังเลยเนี่ย <laughs> ปันจังตัวจะเล็กอยู่ยังใส่ไม่ได้เราปันจังนะ ปันจังโตกว่านี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงซื้อให้ใส่นี่ปันจังเห็นไหม <laughs> น้องน้องหนูชอบแล้วสิชอบแล้วชอบแล้วเห็นไหมชอบแล้วสิ <laughs> สวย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 ตัวละสามสิบเก้าบาทสองตัวสองตัวสามตัวหนึ่งร้อยบาทเนาะโอเคนะ สวยๆเห็นไหมเห็นไหมน้องหนูก็ชอบแล้วเขาอยากได้เขาอยากได้เขาอยากได้เอาเลยจ้าเอาเลยไม่ว่ากันอยู่แล้วไม่ว่ากันอยู่แล้วนั่นนะนะฝั่งนี้ก็มีนะครับโอ้โห ตัวละสามสิบเก้าบาทนะครับคุณลูกค้าสามตัวหนึ่งร้อยบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทผมจะย้ำทำไมเยอะแยะมากมายเนี่ย <laughs> ก็มันถูกไงก็เลยย้ำย้ำย้ำแบบ เดี๋ยวจะไปตัดออกแบบไม่ใช่ตัดออกหรอกตัดเป็นตอนเป็นตอนดีกว่านะอ่าชุดเด็กตรงนี้ เนี่ยชุดเด็ก เนี่ยโอ้โหสวยสวยอ่ะชุดเด็กผ่านไปคุณลูกค้า ผลิตภัณฑ์กางเกงในรอสโซ่กันบ้างนะครับยังจัดรายการอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านะอยู่ตรง โปรโมชั่นสองเหมือนกันไปดูด้านหน้าดีกว่า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอือหือนะ นี่ไง ลอสโซ่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลอสโซ่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละไม่กี่บาทเองถ้าเป็นแพ็คอย่างนี้นะคุณลูกค้านะแพ็คสามอย่างเงี้ยสองร้อยยี่สิบเก้าบาทลอสโซ่นะครับผมต้องเปลี่ยนหรอมั้ง เปลี่ยนมาใส่ลอสโซ่ดีกว่าไหมนี่คือ ถ้าทำไมถูกจังเลยอ่ะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเองอ่ะเออแล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น่ะ โอ้ถูกนะเกนลอสโซ่รุ่นนี้นะรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะครับแล้วก็ มี กระเป๋าสองใบห้าร้อยบาทด้วยกระเป๋าตรงไหนเนาะนี่ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณลูกค้ารอสโซ่นะไซส์ M กับไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ M ถึง เอ็กซ์ แอล คุณลูกค้าหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทไหนล่ะอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ลอสโซ่ลอสโซ่อ่ะเดี๋ยวค่อยแยกไลฟ์สดดีกว่าอันนี้ให้น้องฟังไลฟ์คงกระไรอยู่เนาะเดี๋ยวไลฟ์เองดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแยกให้เดี๋ยวแยกให้คุณลูกค้าสอบถามกันได้เลยนะฮะช่วงนี้ก็เป็นภาพรวมให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนนะครับอ่ารอสโซ่นะครับนะกระเป๋าสองใบห้าร้อยบาท โอ้โห นี่ตรงนี้นะครับอยู่หน้าร้าน Banana ไอ ที เนี่ยตรงนี้นะ Banana ไอ ที เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ ขายดีด้วยโทรศัพท์นะ <laughs> นะครับนะอ่ะโอเคนะครับรอโซ่ก็ผ่านไปแล้วคุณลูกค้าสงสัยประการใดก็สอบถามกันได้เลยกับการลดราคาพิเศษที่โปรโมชั่นสองห้าง Taweekit Supercenter นะครับอันนี้ลดราคาแบบจริงจังกันเลยนะฮะช่วงนี้ลดถล่มราคากันโอ้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมายเลย นี่คุณลูกค้าเยอะคุณลูกค้าเยอะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวันนี้วันศุกร์เองทำไมคุณลูกค้าเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> ไปไหนก็เจอแต่คุณลูกค้าเอออ่ามาดู Present กันบ้างนะครับ Present ก็เสื้อผ้าประมาณนี้นะครับแบรนด์ของ Present นะคุณลูกค้านะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่โอเค ตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทของ พี เอส คือ Present นะคุณลูกค้านะ อันนี้ฝั่งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอ่าเสื้อเสื้อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตรงนี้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  นี่โปรโมชั่นตรงนี้นะครับ โอ้โหอันนี้ Present Present คืออ่ะมาตรงนี้ชุดเด็ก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  Present ก็ถูกๆเหมือนกัน อ่า โอ้โห ดูดูเรียงรายไปดูด้านหน้าดีกว่าเรียงรายสวยเหลือเกินนี่ Present Present ปึ๊บนี่ โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่อ้าวชุดผู้ใหญ่นี่หนึ่งร้อยห้าชุดเด็กราคาพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนานเห็นไหมไดโนเสาร์ ช้าง มีกระเป๋าก็มี ไม่มีกระเป๋าก็โอเค นี่แบบนี้เลยคุณลูกค้านี่ Present นะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนี่คือสินค้าที่จัดรายการในช่วงนี้นะครับที่โปรโมชั่นสองห้าง Taweekit Supercenter นะครับโปรโมชั่นสองห้างทวีกิจนะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้ามาช้าอดหมดเลยนะครับนี่ <laughs> หมดรายการวันที่เท่าไหร่จ๊ะดูกระเป๋าเดินทางหน่อยจ้ะกระเป๋าเดินทางใส่น้อล่ะบาทนี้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 กระเป๋าเดินทาง ของแบรนด์อะไรจ๊ะแบรนด์อะไรจ๊ะ พี่สุพี่สุแบรนด์อะไรครับพี่สุอ่ากระเป๋าเดินทางพี่สุบอกได้เลยจ้ะบอกได้เลย นี่นะครับเห็นไหมอันนี้ของ อ่า พี เอ็น พี นะครับอันนี้โปรโมชั่นสองของห้าง Taweekit Supercenter นะครับก็มีผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าเดวี่โจนคุณลูกค้าแล้วก็ พี เอ็น พี Export Fashion ชุดเด็กชุดเด็กนะแล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็เสื้อผ้าชุดเด็ก Present แล้วก็ เอ่อชุดเด็กอีกแบรนด์หนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็รอสโซ่กางเกงในรอสโซ่ ได้ทุกแบรนด์มีโปรโมชั่นไหมคะช่วงนี้เอ่อถ้าเป็น กระเป๋าเดินทางที่ห้างขายเองพี่พี่สุ ก็จะมีอ่า ผมพยายามนึกราคาออกนะพี่เมย์ดูไหมเนี่ย หกร้อยเก้าสิบหรือห้าร้อยเก้าสิบอ่ะยี่สิบนิ้ว ที่ห้างขายเองจะมียี่สิบนิ้วกับยี่ อ่ายี่สิบนิ้วกับเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโพยดีกว่า จะเป็นของมาเวลนะของมาเวลอ่ามาเวลมียี่สิบนิ้วยี่สิบสี่นิ้วอ่ายี่สิบสี่นิ้วโทษทีอ่ายี่สิบสี่นิ้วอ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ห้าสิบหรือเก้าสิบแต่พี่สุผมจำไม่ได้แน่นอนนะอยู่อยู่ฝั่งแผนกวีแลนฝั่งนู้นหน้าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกนะยี่สิบนิ้วเนี่ยหกร้อยเก้าสิบอ่ายี่สิบนิ้วหกร้อยเก้าสิบแล้วก็ยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบสี่นิ้วนะกระเป๋าเดินทาง ลายสวยๆเยอะแยะมากมายเลย ผมเคยลงในเดี๋ยวนะพี่สุ ผมจะกดลิงก์มาให้พี่สุดูยังไงดีนะ ไอ้เทคโนโลยีทุกวันนี้เขาไปล้ำหน้ากันไปหมดแล้ว เราก็ยังจะอยู่ที่เดิมอยู่ พยายามพยายามศึกษาเทคโนโลยีอยู่พี่สุเอ้ยพยายามพยายามนะแต่ก็ได้เท่าที่ได้จริงๆนะ อ่า อ่าถ้าเป็นมาเวลนะพี่สุราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทมาเวลนะครับมาเวลแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่วน ยี่สิบ นิ้วนั้น แปดร้อยเก้าสิบ บาทกับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อมาเวลนะที่จัดรายการช่วงนี้นะพี่สุนะที่โปรโมชั่นหนึ่งโปรโมชั่นอยู่อยู่ตรงประตูสองมาเวลจัดรายการถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับกันยายนส่วนที่เป็นที่ของห้างขายเองเนี่ย ผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้แต่ก็โอเคนะเป็นเป็นไฟเบอร์ที่แข็งแรงทนทานก็มีสองรุ่นก็คือรุ่นยี่สิบ นิ้วกับยี่สิบสี่นิ้วรุ่นยี่สิบนิ้วหกร้อยเก้าสิบบาทรุ่นยี่สิบสี่นิ้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองพี่สุนะเพราะว่าโพสต์เก่าๆผมเคยโพสต์ไว้อยู่ เดี๋ยวเสร็จนี้ผมโพสต์ให้อีกรอบหนึ่งพี่สุ ของห้างนะ ผมโพสต์ให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเอาใจพี่สุเต็มที่เลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมยังหาไม่เจอเลยพี่สุในนี้ ดูรูปภาพผมแต่ละภาพเดี๋ยวโอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยอะไรคนอะไรถ่ายรูปภาพเป็นหมื่นๆภาพอะแต่ละวันแต่ละวันที่ถ่ายเอาไว้นะครับนะเดี๋ยวผมหาให้ผมหาให้เดี๋ยวผมลงโพสต์ให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเสร็จจากไลฟ์นี้ปั๊บผมโพสต์ให้เลยนะครับกับกระเป๋าเดินทางของห้างเองนะครับแล้วก็ของมาเวลพี่สุเข้าไปดูในโพสต์มาเวลเมื่อวานโพสต์ของเมื่อวาน มีมาเวลให้อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ให้อีกรอบหนึ่งก็ได้สำหรับมาเวลนะคุณลูกค้าที่อยู่ทั้งบ้านที่ติดตามชมไลฟ์สดในช่วงนี้นะ ไลฟ์สดในช่วงนี้จะไปปรากฏใน YouTube ของทวีกิจด้วยนะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าที่ดูย้อนหลังก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตามไปใน YouTube ของทวีกิจได้เลย YouTube ทวีกิจกับไลฟ์สดกับอะไรนะ Facebook ของทวีกิจใช้ชื่อเดียวกันคุณลูกค้าเป็นภาษาอังกฤษทั้งคู่เลยคุณลูกค้าติดตามชมได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สุผมโพสต์ของ กระเป๋าเดินทางให้สักครู่หนึ่งจบไลฟ์สดตรงนี้แล้วอ่ะวันนี้เราจะเจอกับเดวี่โจนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ พี เอ็น พี ชุดเด็ก แฟชั่นที่แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะแยกไลฟ์ให้คุณลูกค้าได้อีกที่หนึ่งนะครับกับน้องฟางมาช่วยไลฟ์กันในรอบบ่ายๆรอบเย็นๆรอบหนึ่งไม่ก็รอบพรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องฟางจะพาไปเจอกับ อะไรนะ ซาบิน่าซาบิน่าลดราคาพิเศษด้วยสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้สามวันซาบิน่านะซาบิน่าซาบิน่าลดราคาพิเศษเดี๋ยวผมจะจะเจออะไรผมดูอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นเดวี่โจนก็ได้หนึ่งร้อยบาท <laughs> อ่าเดี๋ยวแยกไลน์ให้คุณลูกค้าติดตามชมกันในตอนต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับรักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายพี่สุเดี๋ยวผมลง ให้นะพี่สุขอเวลาแป๊บหนึ่งก่อนโอเคนะครับ